สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ปกครองแล้วก็น้องๆนะคะ ก็มาเจออาจารย์พลอยอีกครั้งนะคะ ใน อี พี เก้า ละนะคะ ในช่วงชั้นประมาณ ป สี่ ถึง ป หก นะคะ วันนี้ข้อสอบที่อาจารย์เอามาก็จะเป็นข้อสอบแนว Advanced นิดหนึ่งนะคะ ก็จะเกี่ยวข้องกับวิทยาศาสตร์ในเชิงของเคมีนะคะ แล้วก็มีกึ่งกึ่งฟิสิกส์นิดหนึ่งด้วยนะคะ เป็นสสวทค่ะ แต่แนวนี้นะคะ อาจารย์ก็เห็นอยู่บ่อยๆ ในแนวข้อสอบที่จะเตรียมเข้าสอบม หนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นน้องๆทั้งที่มีวัตถุประสงค์ทั้งสองกลุ่มดูคลิปนี้ได้เลยนะคะ อ้าวไปดูกันเลยละกันข้อนี้นะคะ เอ่อ เขาบอกว่าการทดลองอาจารย์หลบหน้าอาจารย์นิดนึงเนาะนะคะ การทดลองนี้นะคะจะเป็นการนำหลอดทดลองขนาดเล็กนะคะ แล้วเขาใส่แบบคว่ำอ่าใส่แบบคว่ำเพื่อวัตถุประสงค์บางอย่างนะคะ หลอดเล็กใส่แบบคว่ำเป็นแบบไหนอ่าเด็กๆตามอาจารย์มาดูเลย เป็นแบบนี้ คว่ำแบบนี้นะคะ ลงไปในหลอดขนาดใหญ่ หลอดขนาดใหญ่เป็นตัวไหน หลอดขนาดใหญ่คืออาจารย์แทนด้วยสีฟ้านะ อันนี้ นะคะ อันนี้คือหลอดทดลองขนาดใหญ่ นะคะ ซึ่งเขาบอกว่าหลอดทดลองขนาดใหญ่เนี่ยมีแอลกอฮอล์บรรจุ แสดงว่าของเหลวที่อยู่ตรงเนี้ย เป็นแอลกอฮอล์อาจารย์แทนด้วยสีฟ้าๆนะคะ สีน้ำเงินน้ำเงินฟ้าๆ ตรงนี้ก็เป็นแอลกอฮอล์นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เขาก็ทำการไปผูกกับเทอร์โมมิเตอร์ แล้วก็แช่ลงในน้ำร้อน แสดงว่าที่เป็นน้ำร้อนนะคะ อยู่ในไหน อยู่ภายนอกตรงนี้ นะคะ ก็คือน้ำตรงนี้นั่นเองนะคะ ตึ๊ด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 อาจารย์ระบายก่อนเนาะนะคะ แล้วเขาถามว่าระยะเวลาผ่านไประยะหนึ่งพบว่าเกิดฟองแก๊สผุดขึ้นตามในรูปที่สองเลย ฟองแก๊สนะคะ ผุดขึ้นจากบริเวณไหน จากบริเวณที่เป็นหลอดขนาดเล็กผุดขึ้นไปอย่างนี้นะคะ เขาถามว่า จากการทดลองนี้นะคะ แสดงว่าผู้ทำการทดลองต้องการศึกษาเรื่องอะไรบ้าง นะคะ ข้อกอไก่สมบัติของสาร ขอไข่การเกิดปฏิกิริยาเคมี คอควายขยายตัวของอากาศ งองูการเปลี่ยนสถานะของน้ำ มาดูแต่ละข้อกันนิดนึงแล้วกันนะคะ เด็กๆ สมบัติของสารเนี่ย จริงๆข้อนี้คำว่าสมบัติของสารเป็นคำที่กว้างๆมากเลย สมบัติของสารอาจจะเช่น เอ่อคุณเป็นคุณสมบัติในการละลายนะคะของสาร จุดเดือดจุดหลอมเหลวก็จัดเป็นสมบัติของสารนะนะคะ รวมถึงความมีขั้วไม่มีขั้วก็เป็นสมบัติของสารนะคะ เป็น เป็นคำนิยามกว้างๆเลย เพราะฉะนั้นในมุมมองอาจารย์นะ ข้อนี้ ยากที่จะตัดทิ้ง เพราะฉะนั้นค้างไว้ก่อน มาดูข้อขอไข่นะคะ ช้อยที่ เอ่อ ขอไข่เป็นข้อถัดไป การเกิดปฏิกิริยาเคมี การเกิดปฏิกิริยาเคมี การเกิดปฏิกิริยาเคมีจะต้องเกิดจากสาร สองชนิด ขึ้นไป แล้วสิ่งนี้จะต้องเกิดสารใหม่ อาจารย์ขอถามว่า ในการทดลองจากรูปหนึ่งไปรูปที่สองเนี่ย มีการบอกไหมคะว่าใส่สาร A ผสมสาร B จับมันมาผสมกัน หรือเกิดลักษณะสารใหม่ มีไหมคะ ไม่มีถูกไหมไม่มีถูกไหมจะมีเพียงแค่การให้ความร้อนนะคะ แล้วหลอดทดลองนะคะ ก็แยกระหว่างหลอดของแอลกอฮอล์นะคะ ชัดเจน ซึ่งแอลกอฮอล์นี่ก็จะไม่ปะปนกับน้ำอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นโอกาสที่สองสารจะมาเจอกันเป็นยังไงคะลูก ไม่มีถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเกิดสารใหม่ได้ไหม ในข้อนี้ไม่ใช่การเกิดสารใหม่ จึงไม่ใช่การเกิดปฏิกิริยาเคมี กากบาททิ้ง ไม่ใช่ขอไข่ อ้าวพอไม่ใช่ขอไข่ปุ๊บ เราไปดูกันก่อนเลยว่าเราตัด choice ไหนได้ อันนี้จะเป็นเทคนิคในการทำข้อสอบแล้วนะ พอเราฟันธงแล้วว่าไม่ใช่ขอไข่ปะไปดูกันนะคะ อันไหนมีขอไข่ตัดทิ้ง กอและขอมีขอตัดทิ้งหนึ่งตัดทิ้งเลย ขอและงอมีขอตัดทิ้งตัดสองทิ้งเลย ตอนนี้เด็กๆเหลือสอง choice ละ คือสามกับสี่ มาดูนะคะเอ่อว่าจะเป็นอะไรนะคะ ระหว่างคอควายกับงองูนะคะ ต่อไปคอควายการขยายตัวของอากาศ ข้อนี้ขยายตัวของอากาศเนี่ยถูกเลยนะคะ เพราะอะไร เพราะอากาศเนี่ยเป็นก๊าซ ก๊าซเนี่ยสามารถขยายตัวได้เมื่อไหร่ เจออุณหภูมิ สูง นะคะ เปรียบเทียบไปก็เหมือนกับเหมือนกับเอ่อเวลาที่เด็กๆต้มน้ำอะค่ะอ่าเกิดการขยายตัวของก๊าซ ขยายตัวจนจนเขาไม่สามารถอยู่ในภาชนะที่ที่เราควบคุมไว้ตั้งแต่แรกได้ถูกปะ ดังนั้นเขาจึงพยายามดันออกนะคะ ดันออกจึงเกิดลักษณะ ถ้าเป็นถ้าเป็นกาน้ำที่สามารถ หวีดร้องได้ เราก็จะได้ยินเสียงหวีดร้อง เสียงหวีดร้องนั้นเกิดจากการพุ่งออกมาอย่างรวดเร็วของการขยายตัวของส่วนที่เป็นอากาศเมื่อเจอความร้อนสูงนะคะ หรือว่าไอน้ำเมื่อเมื่อเจอความร้อนนะคะ ก็เกิดการขยายตัวมากขึ้นตามอุณหภูมิที่สูงขึ้นตามลำดับนะคะ เพราะฉะนั้นการขยายตัวของอากาศในข้อนี้ถูกไหม ถูกต้องเลยนะคะ ถูกต้องเลย การขยายตัวของอากาศ อากาศที่ว่าอยู่ที่ไหน อาจารย์ขอไฮไลท์เป็นสีเขียวแล้วกัน อากาศที่ว่าอยู่ตรงสีเขียวตรงนี้แหละค่ะ นะคะ เดิมเลยเนี่ย รูปที่หนึ่งเนี่ย อุณหภูมิเนี่ยก็ยังไม่สูงมากถูกไหมคะ อากาศสีเขียวตรงนี้ก็อยู่ตรงสีเขียวตรงนั้น แต่เมื่ออุณหภูมิ temp สูงขึ้น เกิดอะไรขึ้น อากาศ ขยายตัว แล้วเขาจะขยายไปไหนได้ล่ะลูก เขาก็เกิดการขยายโดยการพยายามดันเอาของเหลวออกนะคะ แล้วก็พยายามดันปุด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 ออกมานะคะ เลยกลายเป็นฟองก๊าซที่สังเกตได้นะคะ เกิดฟองแก๊สผุดในรูปที่สอง ตามที่โจทย์กำหนดนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้น อันนี้แหละค่ะคือการทดลองเรื่องการขยายตัวของอากาศอย่างชัดเจนมากๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นถูกเต็มๆเลยคือคอควายนะคะข้อใดมีคอควายถูกนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ยังถูกอยู่นะมีคอควายทั้งคู่นะคะ คราวนี้ มาดูว่างอเราจะตัดสินใจอะไรระหว่างงองูกับกอไก่อ่ะมาดูงองูการเปลี่ยนสถานะของน้ำข้อนี้การเปลี่ยนสถานะของน้ำอาจารย์มองว่ายังไม่ใช่เพราะอะไรเอ่ยเพราะเพราะว่าเขายังไม่ได้บอกเลยว่าการให้ความร้อนเนี่ยตรงเนี้ยจนอากาศขยายตัวเกิดไอน้ำ หรือไม่ ถูกไหม ยังไม่ได้บอกเลยนะคะเพราะฉะนั้นอะไรที่เขายังไม่ได้บอกเราสรุปได้ไหม สรุปไม่ได้น้ำเปลี่ยนสถานะหรือยังยังยังอาจจะใช่หรือไม่ใช่ก็ได้แต่มีข้อที่ถูกกว่าแน่นอนคือเรื่องทั่วๆไปคือสมบัติของสารซึ่งการเปลี่ยน การขยายตัวของอากาศนะคะหรือว่าคุณสมบัติของสารในการที่เขาถึงอุณหภูมิเท่านี้เขาเกิดการเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนแปลงปริมาตรอ่าอย่างเงี้ยก็เป็นการขยายก็เป็นสมบัติของสารอีกเช่นกันนะคะเพราะฉะนั้นข้อนี้จึงตอบอะไรเอ่ย กอไก่และคอควายเป็นข้อที่ถูกต้องนะคะโดยที่การเปลี่ยนสถานะของน้ำเนี่ยอาจารย์มองว่าข้อนี้ยังเร็วเกินไปที่จะสรุปนะคะข้อมูลยังไม่เพียงพอว่าเป็นอุณหการให้อุณหภูมิจนเดือดเลยจนน้ำเกิดเป็นลักษณะของไอน้ำหรือไม่อะไรอย่างเงี้ยข้อนี้ข้อมูลยังไม่ชัดนะคะเพราะฉะนั้นข้อที่ถูกจึงเป็นกอไก่นะคะและคอควายที่เป็นเรื่องสมบัติของสาร นะคะขอไฮไลท์แล้วกันเนาะที่เป็นเรื่องสมบัติของสารและการขยายตัวของอากาศกอไก่และคอควายจึงถูกต้องนั่นเองนะคะ คราวนี้ กฎ กฎเกณฑ์ทางวิทยาศาสตร์ข้อนี้นะคะจะไปเกี่ยวข้องกับกฎของ ปริมาตรแล้วก็อุณหภูมิของแก๊สนะคะแต่ก่อนอื่นก่อนที่จะไปคุยเรื่องนั้นเนาะอาจารย์ขออนุญาตพาเด็กๆมารู้จักระบบที่เขาใช้ในข้อเมื่อกี้หนึ่งนะนี้นิดหนึ่งนะคะเป็นการใช้ระบบการให้ความร้อนแบบใช้เทคนิคแบบ water bath water bath นะคะ water bath ใช้เมื่อไหร่ใช้เมื่อสารที่อยู่ภายในหลอดนะคะที่ เราต้องการจะศึกษานะคะหลอดเราต้องการศึกษา มีลักษณะเหมือนเป็นจุดวาบไฟหรือว่ามีความอันตรายที่พอโดนเปลวไฟหรือความร้อนมากๆเนี่ยอาจจะมีความเสี่ยงอะไรบางอย่าง ยกตัวอย่างเช่นอาจจะเป็นกลุ่มของแอลกอฮอล์นะคะหรือกลุ่มของสารที่ติดไฟง่ายอื่นๆนะคะเขาก็จะใช้เทคนิค water bath ก็คือเอาน้ำเนี่ยมาตั้งก่อนนะคะแล้วก็ให้ความร้อนนะคะ กับน้ำเสร็จแล้วจึงให้น้ำเนี่ยให้ความร้อนกับสารนะคะที่อาจจะ sensitive ต่อความร้อนหรือเปลวไฟอีกทีหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นจะเป็นการส่งผ่านความร้อนผ่านน้ำผ่านโมเลกุลของน้ำแล้วน้ำก็ค่อยส่งให้ตัวสารที่เราต้องการจะศึกษาอีกทีหนึ่งนะคะซึ่งในเรื่องนี้เด็กๆอาจจะเห็นการทดลองนี้ไปเชื่อมกับเรื่องของเอ่อการสกัด รงควัตถุก็ได้รงควัตถุก็มักจะใช้เทคนิคอย่างนี้นะคะหรือแม้กระทั่งการสกัดสารสำคัญต่างๆในในตัวอย่างจากธรรมชาตินะคะที่มีการใช้กลุ่มของ organic solvent หรือว่าแอลกอฮอล์ต่างๆก็จะใช้เทคนิค water bath heating แบบนี้ได้นะคะหรือการให้ความร้อนผ่านเทคนิค water bath ก็ได้นะคะอันนี้ก็เป็นระบบ water bath ที่อาจารย์จะมาแนะนำให้เด็กๆรู้จักเนาะส่วนหลักการอันที่สองนะคะก็คือเป็นทฤษฎีของแก๊สนะคะทฤษฎีของแก๊ส ทฤษฎีของแก๊สเขาว่ากันว่าเขาว่าไว้ว่านะคะเมื่อไหร่ก็ตามนะคะที่อุณหภูมิต่ำนะคะความดันของแก๊สเอ่อความดันของแก๊สก็จะต่ำนะคะรวมถึงปริมาตรของแก๊สก็จะต่ำด้วยนะคะแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่อุณหภูมิสูงขึ้นนะคะเกิดจากการให้ความร้อนที่มากขึ้นนะคะอ่าอุณหภูมิสูงขึ้นเนาะอันนี้อุณหภูมิต่ำเนาะอ่าอันนี้อุณหภูมิ สูงนะคะสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือแก๊สจะเกิดการขยายตัวค่ะแก๊สจะเกิดการขยายตัวทำให้เกิด volume หรือที่เรียกว่า วี สอง ที่ขยายตัวขึ้นนะคะเพราะฉะนั้น อุณหภูมินะคะจะแปรผันกับอะไรกับปริมาตรของแก๊สนะคะอันนี้ก็จะแปรผันซึ่งกันและกันรวมถึงจะแปรผันกับอะไร pressure หรือว่าความดันของแก๊สด้วยแปลว่าอะไรแปลว่าอุณหภูมิยิ่งสูงความดันของแก๊สก็ยิ่งสูงตามนะคะเนื่องมาจากการเคลื่อนที่ของโมเลกุลของแก๊สณสภาวะนั้นๆนั่นเองที่มีพลังงานสูงขึ้นเนื่องจากพลังงานที่เราให้ไปผ่านพลังงานความร้อนที่ให้เข้าไปในระบบนั่นเองนะคะอันนี้ก็เป็นทฤษฎีที่เกี่ยวข้องกับแก๊สซึ่งเกี่ยวข้องกับข้อเมื่อกี้โดยตรงเพราะเพราะอะไรเอ่ยเพราะที่อุณหภูมิสูงขึ้นตรงนี้นะลูกนะคะพบว่าแก๊สนะคะก็มีการขยายตัวมากขึ้นแล้วก็ปุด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 ออกมานะคะปริมาตรก็มากเกินกว่าที่เขาจะกักเก็บด้วยอะไรด้วยหลอดทดลองขนาดเล็กได้แล้วนะคะก็เลยเกิดฟองแก๊สผุดออกมาดังรูปที่สองนั่นเองนะคะโอเคค่ะเด็กๆก็ อี พี นี้ก็จบไปแล้วเนาะนะคะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเคมีแล้วก็ไปเชื่อมโยงกับฟิสิกส์เล็กน้อยนะคะแล้วอาจารย์พาเด็กๆไปเชื่อมกับชีววิทยาที่อาจจะเจอได้ในอนาคตด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวมาเจอกับอาจารย์ อี พี หน้าเดี๋ยวรอติดตามคอนเทนต์แบบนี้ละกันนะคะเดี๋ยวอาจารย์จะมาทำเร็วๆนี้จ้าแล้วเจอกันนะจ๊ะบ๊ายบาย